ท่านนางหลิงทองแสงตะวันรองเจ้าแขวงสะหวันนะเขต นายอธิพร ราหุลปาน กรรมการผู้จัดการบริษัทน้ำตาลมิตรผลลาว และนายอธิปัตย์โรจนไพบูลย์กงสุลใหญ่ณสะหวันนะเขต เป็นประธานร่วมในพิธีมอบอาคารเรียน และทอดผ้าป่าสามัคคี ณ โรงเรียนประถมบ้านแก้งแฮด เมืองไซยบุรี แขวงสะหวันนะเขต โดยมีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ครู นักเรียน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมเป็นจำนวนมากครับ ท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทน้ำตาลมิตรผลลาวกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการพัฒนาโรงเรียนประถมบ้านแก้งแฮดว่าการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น โดยเฉพาะในด้านการศึกษาสอดคล้องกับคำขวัญของบริษัทครับ ก็คือร่วมอยู่ร่วมเจริญ ทางบริษัทจึงดำเนินโครงการพัฒนาโรงเรียนสู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบที่ส่งเสริมศักยภาพ และความสามารถในการแข่งขันของนักเรียน และเป็นต้นแบบความร่วมมือระหว่างภาคหน่วยงานภาครัฐและเอกชน และประชาชนในการพัฒนาท้องถิ่น โดยสนับสนุนงบประมาณจำนวน 900 ล้านกีบ หรือประมาณ 1.5 ล้านบาท ในการพัฒนาอาคารเรียนและอุปกรณ์การเรียนของโรงเรียน โดยแบ่งเป็น 2 ส่วนครับ ซึ่งประกอบไปด้วย ส่วนสำหรับปรับปรุงอาคารเรียนจำนวน 6 ห้อง พร้อมห้องน้ำและระบบน้ำจำนวน 660 ล้านกีบ หรือประมาณ 1.1 ล้านบาท และส่วนสำหรับการบริหารและการจัดการพัฒนาศึกษาทั้งครูและนักเรียนในปี 2566/2567 จำนวน 240 ล้านกีบ หรือประมาณ 500,000 บาท นอกจากนี้ครับมียอดบริจาคผ้าป่าสามัคคีมากกว่า 40 ล้านกีบ หรือประมาณ 6.6 หมื่นบาท โอกาสนี้ครับท่านเจ้าแขวงสะหวันนะเขตขอบคุณและซาบซึ้งในความตั้งใจของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนไทยในการจัดกิจกรรมร่วมกันเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นของแขวง ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมความสัมพันธ์ภาคประชาชนระหว่างไทยและสปป.ลาว อันเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านสองฝั่งโขง และเน้นย้ำครับว่าการมอบอาคารเรียนดังกล่าวจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการพัฒนา 3 ภาคส่วน ได้แก่โรงเรียน ครอบครัว และชุมชน ซึ่งจะร่วมกันดูแลรักษาและใช้ประโยชน์อาคาร และอุปกรณ์การเรียนที่ได้รับจากบริษัทให้เกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมทั้งชื่นชมนโยบายของบริษัท ซึ่งส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ปลูกอ้อยในรูปแบบ 2+3 ก็คือประชาชนรับผิดชอบที่ดิน แรงงานและการบริหารจัดการ ส่วนบริษัทจะรับผิดชอบต้นทุน ตลาดและวิชาการ ซึ่งช่วยสร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชาชน และสปป.ลาว ในภาพรวม ตลอดจนให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรในท้องถิ่น โดยการสนับสนุนเงินทุน การศึกษาและพัฒนาฝีมือแรงงาน ขณะที่กงสุลใหญ่กล่าวชื่นชมบริษัทว่าเป็นการลงทุนไทยที่มีคุณภาพและทำประโยชน์ให้กับท้องถิ่น ซึ่งสถานกงสุลใหญ่ยินดีที่ได้ร่วมมือกับบริษัท และการจัดกิจกรรมครั้งนี้ โดยสนับสนุนตู้ยาพร้อมยาสามัญจำนวน 15 ชนิด ให้กับโรงเรียนในโอกาสดังกล่าวอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานกงสุลใหญ่ณสะหวันนะเขต